เดี๋ยวนี้เจ้าไปไหนไม่ได้ไฟนี่เจ้าจุดมันขึ้นมาใช่ไหม
อีเอ๋อเจ้าพูดอะไรของเจ้า
ไม่ใช่นะข้าพูดเรื่องจริงเพราะท่านแม่อิจฉาอาจิ้งโหลก็เลยจงใจจุดไฟ
ฉืออี้
ถ้าหากไม่จริงแล้วเหตุใดนางถึงช่วยท่านย่าออกมาได้แต่กลับปล่อยให้อาจิ้งโหลติดอยู่ข้างใน
ไหนเจ้าลองพูดมาสิ
ฉูซิ่วหยวนนวลนวลเป็นผู้ช่วยชีวิตข้าอีกทั้งเป็นฮูหยินของเจ้าเจ้าจะมาระแวงนางได้ยังไงกัน
ท่านแม่ อี้เอ๋อยังเป็นเด็กเขาไม่มีทางโกหกแน่ อีกทั้งเรื่องนี้ยังเกี่ยวข้องกับองค์หญิงถ้าหากเป็นความจริงฝ่าบาทคงกริ้วหนัก ข้าจะต้องสืบเรื่องนี้ให้กระจ่าง
ดีดีดี ฉูซิ่วหยวน ถ้าเจ้า กล้าแตะต้องนวลนวลแม้แต่ปลายเล็บ ข้าจะพุ่งหัวชนเสาให้ตายตรงนี้ไปเลยท่านแม่ ยายหนูเจ้าไปเถอะ ถ้าไปแล้วเจ้าก็ อย่ากลับมาอีกเลยนะ ท่านแม่ดูแลตัวเองด้วย
นวลนวลหลิวนวลนวลเจ้าอยู่เดี๋ยวนี้
พี่เซียวหยวน ข้าเหมือนจะสำลักควัน
ท่านพ่อรีบพาอาจิ้งโหลกลับไปทำแผลเถอะช่วงนี้เราก็ไปดูแลอาจิ้งโหลที่ตำหนักกันก่อนดีกว่านะเชื่อข้าสิ
อ๋อ
สวรรค์ไม่ยุติธรรมถ้านางตายไปได้ ป่านนี้อาจิ้งโหลคงได้เป็นท่านแม่ของข้าไปแล้ว
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ใครสอนเจ้าให้พูดแบบนี้ เจ้าสงสัยท่านแม่มารดาผู้ให้กำเนิดชีวิตและเลี้ยงเจ้าได้ยังไง
ท่านพ่อดูข้าท่านพ่อไม่เคยดูข้ามาก่อน
นี่พอเถอะพอเถอะ วี่เอ๋ออย่าร้องไห้ไปเลยนะ แม้ว่านางยังมีชีวิตอยู่แต่เจ้าก็เรียกข้าว่าท่านแม่ได้นะ
ท่านแม่
ฮูหยิน จดหมายของท่าน
ช่วงนี้ข้าถูกสั่งให้ดูแลองค์หญิงตลอดเวลาเลยไปหาเจ้าไม่ได้จึงมอบหมายให้รองแม่ทัพส่งข่าวให้แทนเขาเป็นคนที่ข้าไว้ใจองค์หญิงได้รับบาดเจ็บฝ่าบาททรงกริ้วหากเจ้าต้องให้ข้าอภัยโทษให้โปรดเขียนคำสารภาพใส่กระดาษแล้วส่งคืนมาให้ข้า
ฮูหยิน เขียนจดหมายตอบกลับเถอะฝ่าบาทโมโหมากท่านแม่ทัพก็ร้อนใจเหมือนกัน
ได้ รอข้าสักครู่ ฮัลโหลสำนักงานรื้อถอนใช่ไหม ฉันต้องการเร่งรื้อถอนก่อน
ต้องการรื้อถอนเมื่อไหร่
พรุ่งนี้
เร็วขนาดนี้เลยไม่เสียใจทีหลังแน่นะ
แต่ฉันมีเงื่อนไข
เงื่อนไขอะไร
ฉันต้องเป็นคนรื้อถอนเอง
ไม่มีปัญหา
เอานี่ไปให้เขาด้วย
ขอบคุณฮูหยิน มีอีกอย่างเหล่าฮูหยินกำลังป่วยหนัก
ข้าต้องรีบกลับไป
ท่านแม่
ลูก
ท่านแม่
ลูก
ท่านแม่จ๋า
ไงจ๊ะลูกจ๋าเดี๋ยวแม่ซื้อขนมให้ดีไหม
จ้า
เจ้าแต่งงานหรือยัง
ท่านแม่ทัพ ข้าแต่งงานแล้วยังมีลูกชายเล็กๆคนหนึ่ง
เจ้าคิดว่าถ้าจู่ๆฮูหยินเจ้าห่างเหินทั้งเจ้าและลูก มันจะเป็นเพราะว่าอะไร
หรือว่า
หรือว่าอะไร
อยากหย่ากัน
อะไรนะ
ไม่มีปีหน้าแล้วไม่มีปีหน้าแล้ว
ข้าต้องกลับไป
พี่เซี่ยวหยวน ฝ่าบาทสั่งให้ท่านเข้าเฝ้าข้าท่านกล้าไปเหรอหรือว่าท่านอยากขัดราชองค์การ
ข้ามีเรื่องด่วนเมื่อข้าได้สะสางเสร็จแล้วข้าจะรีบไปเข้าเฝ้าฝ่าบาทเพื่อขอรับโทษ
ฉูเซี่ยวหยวนบังอาจมาก
ท่านแม่ทัพ จดหมายของท่าน
พรุ่งนี้ค่อยว่ากันหูหยินล่ะ
ไปหาเหล่าฮูหยินแล้ว
ท่านแม่รู้สึกดีขึ้นไหม ยายหนู ข้าบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าอย่ากลับมาอีกนะ ท่านแม่ ข้าเป็นห่วงท่านแม่นะ เด็กโง่เอ้ย อาการป่วยของข้าข้ารู้ตัวดีข้าอยู่ได้อีกไม่นานแล้วแต่สิ่งเดียวที่ข้าเป็นห่วง ก็คือเจ้า ซิ่วหยวน โง่จริงๆ เจ้าต่างหากคือแม่ที่แท้จริงของอี้เอ๋อเจ้าเป็นผู้มีพระคุณต่อบ้านตระกูลชู หากไม่มีเจ้า ตระกูลชูของเราจะมีวันนี้ได้ยังไง เอาละเอาละไม่ต้องพูดแล้ว ไม่ต้องพูดแล้วนะลูกสะใภ้ เจ้าไปเถอะ ไปเถอะ ดูแลตัวเองท่านแม่ ไปเถอะ
หูหยินจะไปไหน
ทำไม หรือท่านแม่ทัพชู ไม่อยากให้ข้าไปข้าไปแล้วเจ้าก็จะได้อยู่กับองค์หญิงผู้สูงศักดิ์ไม่ใช่เหรอ
เจ้าพูดเรื่องบ้าอะไรนะ
บางทีนะ เจ้ายังสู้ลูกชายเจ้าไม่ได้เลยเพราะอย่างน้อยเขากล้าพูดออกมาตรงๆว่าเขาชอบอาจิ้งโหร ผิดกับเจ้านะ
อย่ามาใส่ร้ายข้าด้วยจิตใจสกปรกของเจ้าข้ากับองค์หญิงบริสุทธิ์ใจ
บริสุทธิ์ใจเหรอ งั้นก็ถือว่าข้าพูดผิดไป
หยุดเดี๋ยวนี้พูดให้มันชัดเจนหน่อย ถ้าเจ้าคิดจะจากไปก็อย่าหวังจะกลับมาอีก
ฉูซิ่วหยวน เจ้าไม่ได้อ่านจดหมายที่ข้าเขียนให้เจ้าเหรอ
จดหมายอะไร
เจ้าเอาแต่จดจ่ออยู่กับเซินจิ้งโหรจะมาใส่ใจจดหมายของข้าได้ยังไง ท่านแม่อาการหนักอีกแล้วควรจะส่งยาไปให้ท่านจะดีกว่า ช่างเถอะ ท่านแม่คิดถึงอี้เอ๋อพรุ่งนี้เจ้าพาเขากลับมาแล้วเราสามคนไปคารวะท่านแม่ด้วยกัน
งั้นก็ได้ เจ้าต้องจำไว้ นับแต่อดีต ผู้หญิงต้องพึ่งพาผู้ชายเชื่อฟังสามี ถ้าเจ้ากล้าจากไปเจ้าจะใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก รู้ใช่ไหม
รายงาน
ฉูซิ่วหยวน เจ้าก็ยังคิดเหมือนเดิมนะว่าข้าจะไม่มีวันไปจากเจ้า
หลาน
ลูก
ลูกชาย
ชาย
สะใภ้
ขอ
ขอ
ขอคารวะ
คารวะท่าน
คารวะท่าน
ท่านแม่
แม่
ย่า
ดีดีดี ลุกขึ้นเถอะ ลุกขึ้นเถอะ ท่านแม่ นี่เป็นยาวิเศษที่ข้านำมาให้โดยเฉพาะ นวลนวลขอบใจที่เป็นห่วงนะ กินยานี้แล้ว ท่านแม่จะหายดีแน่นอน วันนี้เมื่อข้าไปแล้ว ข้าจะไม่กลับมาอีกเลย ถ้าอย่างนั้นเรา มาทานอาหารกลางวันด้วยกันก่อนเถอะแล้วจากนั้น
ท่านย่า อีกเดี๋ยวหลานต้องไปกราบเท้าท่านแม่ด้วย
แม่เจ้าก็อยู่ที่นี่เจ้าจะไปกราบเท้ากับใคร
ไม่ใช่นะไม่ใช่แม่ข้าท่านแม่แท้ๆของข้าคือองค์หญิงราชวงศ์ต้าหยง
บังอาจ จะพูดแบบนี้ได้ยังไง วิเอ๋ออยากไปก็ปล่อยให้ไปเถอะ
เจ้าก็รู้ดีนี่
วิเอ๋อ กล่าวลาแม่ก่อนสิ
น่ารำคาญจริงๆเลย
ศึกใหญ่ใกล้เข้ามาแล้วข้าต้องไปเข้าเฝ้า เจ้าเตรียมเสบียงให้พร้อมนะ
ฉูซิ่วหยวน
มีอะไร
นี่คือลูกและผู้ชายที่ข้ารักมาถึงสองชาติแล้วนะ
พูดมาข้ายุ่งมาก
ลาก่อนฉูซิ่วหยวน
อะไรของเจ้า
นวลนวลสุดท้ายแล้ว เป็นซิ่วหยวนต่างหากที่ไม่คู่ควรกับเจ้า ท่านแม่ ลาก่อนนะ ลาก่อนฉูซิ่วหยวน ลาก่อนอี้เอ๋อ ชาตินี้ข้าขอยอมมอบพวกเจ้าให้องค์หญิง
ท่านแม่ทัพ นี่เป็นจดหมายจากฮูหยิน
ฮูหยินเป็นคนเขียนเหรอ
ฉู่ซิ่วหยวน เจ้าไม่ได้อ่านจดหมายที่ข้าเขียนให้เจ้าเหรอ
จดหมายจากฮูหยินทำไมไม่บอกให้เร็วกว่านี้ หากวันใดเจ้ารู้สึกว่าข้าไม่คู่ควรเป็นสามีเจ้า เจ้าอยากกับข้าได้เลย อย่าเหรอ
คุณหลิน คุณจะลงมือด้วยตัวเองเลยเหรอ
ใช่
หลินนุ่นนวลเจ้ากล้าหย่ากับข้าเหรอ
ท่านแม่ทัพ จะไปไหนฝ่าบาทมีรับสั่งวันนี้ต้องออกรบ
ไม่ไปแล้ว
ใครจากอนาคตต่ำต้อยเช่นเจ้า ไม่มีสิทธิ์เป็นมารดาข้าประหารทันทีประหารทันที
ท่านแม่รู้แล้วทำไมยังเอาของสกปรกนี่มาวางบนโต๊ะอีกเล่า
ผู้หญิงต้องพึ่งพาสามี หากเจ้าจากไป เจ้าจะอยู่อย่างยากลำบาก หลินนุ่นนวลครั้งนี้ข้าเองจะไม่ปล่อยเจ้าไปอีกแล้ว ต้องลงโทษตามกฎตระกูล
คลิกลิงก์ข้างล่างดูทุกตอนได้เลย